เจเปิดให้เราแล้วหลุดเจต้องเติมให้เรานะ
เดี๋ยวไม่ได้ดิ
เออคุณเจถ้าคุณเจเปิดได้ผมหลุดนะเติมไปเลย
ช่วงนี้กูมือทองว่ะโทษที
หรือเปล่า
เป็นประวัติฮายาซีเลยอะ
อ่ะสิบ
ไหน
ไม่มากด skip เลยไอ้เหี้ย
ทอง
ยี่สิบ
ยัง
สามสิบ
ไม่กดเร็วจัง
ไม่ค่อยอยากลุ้นเท่าไหร่ สี่สิบ
สิบ ยัง
ห้าสิบ
อืม
โอ้โห
แลกโลเพิ่มไหมนะ
หกสิบ
หกสิบยัง
แปลกๆเริ่มมีกลิ่น
ได้ ได้อีกห้าเอาเลยไปหมดเดี๋ยวผมไปฟาร์มเพิ่มเอา
เฮ้ย
กูต้องได้วันนี้กูต้องได้หนึ่งทองไอ้ช็อต
เอ๊ะ หกสอง <coughs> หกสาม โอ้ยเหี้ย หกสี่
อีกอีก
หกห้า
ได้ได้ได้อีกโลนึง
โอ้ไอไอดีแม่งดวงไม่ดีเลยว่ะ
หกหก
โอ้
ไม่ได้มาไอ้เชี่ยกู นะไอ้ดีคุณเจต่อ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเบรด
อ่า
เฮ้ยโลพอ
อุ้ยเบ รดมากอะ
ค้างไว้น่าจะน่าจะค้างไว้สิบจริงๆแหละ อันนี้ยี่สิบ
อาล่าเลย
เนี่ยสามสิบ
อืมสี่สิบก็ออกแล้วเนี่ย
เฮ้ย
อืมห้าสิบก็ออกแล้ว
<laughs> เออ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 
เนี่ยเนี่ยอันต่อไปออกเนี่ยเนี่ยของจริงเลยผมดูดวงมาแล้วเอ้ยอันต่อไปหมายถึงอันต่อไปอีกอะ
นี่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 
อันเนี้ยออกแล้วเนี่ยออกแล้วเชื่อผม เจ็ดสิบกดสิบคุณเจอย่าทำพลาดอีกกดสิบซะ
ไม่ ไม่
คุณเจ
ไม่
คุณเจ
เจ็ดเอ็ดเว้ยนี่ เจ็ดสอง เจ็ดสาม
คอยดูคอยดูมันจะเกินแปดสิบ
เจ็ดสี่ เจ็ดห้าเจ็ดห้า เฮ้ยเฮียเฮียตกใจเฮียมีดาวเบิลนี่
มันจะเกินแปดสิบคุณเจกูเตือนหลายรอบแล้วเฮ้ยมาว่ะเจโต
เจ็ดหก เจ็ดหก
มาแล้ว
เจ็ดหกน้อง
กดข้ามเลยรู้ว่าได้อยู่แล้ว
เนี่ยเจ็ดหกครับเจ็ดหก
ไปที่บี้ต่อรู้ว่าเหลือ
โอ้โห
ได้หรือเปล่า
เฮ้ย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 ยี่สิบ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 
ยี่สิบ
ยี่สิบ ทิมี่ทิมี่ต้องได้แล้วแหละต้องได้แล้วแหละต้องได้แล้วแหละ
ได้ได้ไหม ได้ไหมประสานประสานขึ้น สองทองหรือเปล่า ขึ้นตัวแรกอือหือประสานประสาน
อุ้ย อุ้ย เฮ้ย
ลึกอะลึกจังลูก โอ้โห สองท้องคุณเจยังมีลุ้นยังมีลุ้น
โอ้
ไอ้เหี้ยเจ็บพอด มึงอีกแล้ว
เฮ้ยนี่ไงเจเนี่ยได้การันตีคุณเจเชื่อเนี่ยมีการันตีแล้วได้
จุกจุก
โอ้ยแผ่นนี้ยังไงก็ทัน ชิวชิว
อืมแต่
จริง
ทัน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 โอ้ยได้เลยเว้ยชิวชิวชิว
ค้างค้างตู้สี่สิบโล
ค้างตู้สี่สิบอันนี้ก็ต่อ
ใช่
อ่ามันก็เป็นห้าสิบเนาะ
เลย
ห้าสิบ
เอ้ยปั๊บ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 
อ้าว อะไรเอ่ย
เดี๋ยวขอเปิดคิ้วก่อน
ฮะ เปิดเลยนะ
ขอเปิดเพลงสร้างบรรยากาศก่อนของเราของเราเอง
โอ้สา สาธุไม่แต่ละคนเขามีสูตรแบบของกูไม่มีกูกดเลยที่กูรีบ หกสิบ เจ็ดสิบ
ถ้าหลุดขอเบสได้ไหม
จะกดทีละโลหรือไปสิบเลย
สิบเลยจ้า
อ่ะแปดสิบ
นับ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 
ทำลายล้างหรือเปล่า
อาจจะเป็นล่าสังหาร
ก็ทำลายล้างทำลายล้างเป็นเบสไง
โอ้โห ตัวแรกเลยไหมล่ะ อันนี้เจ็ดเอ็ดเนาะ
อุ้ย เอ็ด
เจ็ดสอง เจ็ดสามเจ็ดสี่
สอง
เราปิดตาอยู่นะ
เจ็ดอะ เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า
หุ้ย
อีเหี้ย เจพามาตามมาหาเจเปล่า
เฮ้ยเออนั่นสิผมคิดอยู่นะไอ้คิดที่ผ่านรักกูเหรอมันจุ๊บมั่วสักทีมาไหม ก็ต่อไหมก็ต่อไหม
เอาไปแลกเอาไปแลกเอาไปแลกก่อน
ได้ก่อนเหรอ
แลกก่อนแลกก่อน แลกอันนั้นด้วยที่รายเดือนอ่ะเราแลกไม่ได้เพราะว่าเราไม่มีตอนแรกอ่ะโอเค
อ๋อ ก็เอ้ยโลเนี้ยออกแล้วใช่ผม อ่ะนับสิบใหม่
สิบโล
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ออกจริงไอ้สัตว์ ไอ้ไอ้ เห็น
เลิศมากเจ
เบิ้ลไหมล่ะ
สองทอง เปล่า
ขึ้นเลยเหรอ
สองทองหรือเปล่าเบิ้ลเปล่า
เบิ้ลไหมล่ะอีหนึ่งไหมล่ะ
มือทองหรือเปล่า
เต็งอีหนึ่งไหมล่ะเต็งเต็งเบิ้ลอีหนึ่งปะ
เอาดี หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
สี่อยู่คงอย่างเงี้ยห้าอุ้ย
ห้าอุ้ยเชี่ย
หก โลที่หก
แคบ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 
อ้าว ขอโทษผมผมไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ผมผมอัดไว้อยู่ผมอัดไว้อยู่มีมีย้อนหลัง เบิ้ลไหมเต็งเต็งเบิ้ลไหมเต็ง
สอง สาม
โอ้เต็งไม่เบิ้ลนะเต็งโอ้แม่งเอ้ย
สี่ เบิร์น แอลซีต่อเลยจ้า
ก็คุณก็ได้แล้ว
แอล ซี เราค้างไว้สิบโล
อ่ะอันนี้ยี่สิบ
น่าจะนะใช่ป่าวะ
อ่ะอ่ะเดี๋ยวผมกดเช็ค
คะ
ฮะ
ใช่ใช่สิบ
อ่ะ อ่ะอันนี้ก็สามสิบ
แม่งตอนนี้กูเอามือปิดจออยู่มันเป็น cutscene กูไม่อยากเห็นอะไรทั้งนั้น
สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบโอ้โห
โอ้ทุกคน
เจ็ด
แรก
ก็ได้กันหมด
สิบใช่ไหม เอาแลกต่อนะ มีให้แลกไหม
นี่
อันนี้ปึ๊บอันนี้ต้องอ่ะโอเคอันนี้มาแล้วนะ
สิบ
เจ็ดสิบห้าจะหลุดไหม
มาแล้ว อันนี้เจ็ดสิบหรือแปดสิบนะ
อันนี้เจ็ดสิบ
โอเค
เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์จะแพ้หรือเปล่า
อุ๊ยว่าไปเราหลุดเรท แอล ซี บ่อยมากเลยนะแล้วเราได้แต่ของหยานชิงอ่ะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งพูดตอนนี้สิเดี๋ยวมันก็มาจริงหรอก
อ้าว โอเค
เฮ้ย เฮ้ยถ้าทำลายล้างเบิ้ลสองอันสามดาวเนี่ยแสดงว่าอันอันต่อไปก็คือทำลายล้าง เป็นไง
อืมดีนะไม่ออกเป็นคาร่า
เชื่อเอ้ยวาจาศักดิ์สิทธิ์กูแม่งเก่งว่ะ
อืม
แคป
สุด
แคปกัน
อืม
กูดมากเจขอบคุณครับ
ทำไม
อุ้ยเรามีแบบเก็บต่ออีกยาวๆเลยอัพให้เราด้วย
แม่งเฮ้ยเกลียดดวงตัวเองว่ะ
แล้วก็หาของ แล้วก็หาของบิวให้หน่อยเราบิวไม่ได้
ฮะ